ตุ๊บ ตุ๊บ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ กบยางแล้วแต่นะครับ อยู่ครับ อยู่ครับแล้วแต่ อยู่แล้วครับแล้วแต่ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับฟิโลฟอกเหมือนเดิมครับ ตกใจครับตกใจผมเนี่ยตกใจ ไม่โดนครับไม่โดน ขึ้นปากแล้ว แล้วแต่ ปลาอยู่รอบตัวไปหมดนะครับ ตุ๊บ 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 เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ กบยางแล้วแต่นะครับ ตัวนี้ไซส์4ได้น่าไซส์4ได้นะครับ ไซส์4ได้นะครับตัวนี้ เอาไม่ขึ้นเลยครับ ตามมากัด เบาๆนะครับ ปลาใหญ่จะกัดเบานะครับปลาใหญ่ ไซส์4มี4มี5นะครับ ตัวนี้4ขึ้นแน่นอนครับ ไม่4ก็5นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราขึ้น ถ่ายรูปชั่งน้ำหนักนะครับ สุดยอดมากตัวนี้ครับ น่าจะอยู่ที่4 กิโลนะครับดูแล้วตัวนี้ ยังไงก็4แน่ครับ 4.1 นะครับโอ้โห 4.1 4.1 ยาวก็จะประมาณ 1 2 3 4 83 84 เซนนะครับ85 เซนพอดีนะครับ กบยางแล้วแต่ จะเอาออกยังไงทีนี้ ยางแล้วแต่ลงคอครับ จะออกยังไงวะเนี่ย จัดแมวน้ำซีโน่นะครับ ซีโน่ซีโน่ ดูปากตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ขึ้นแล้วครับใหญ่ๆขึ้นแล้วครับ ใหญ่ๆขึ้นแล้วครับ ขึ้นอยู่ป่าครับใหญ่ๆ ไม่โดนครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับแมวน้ำซีโน่ บอกแล้วขึ้นปากอย่าให้ขึ้นปากนะครับ ขึ้นปากเป็นโดนแน่ครับ แมวน้ำซีโน่ครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ไซส์ 2ได้นะครับ ไซส์2ครับ โล7โล8ได้ จัดไซส์ใหญ่เราจัดไซส์ใหญ่นะครับ เรียบร้อยดีครับ โดนไม่โดน ไม่โดนครับ กัดแบบระแวงมากครับ <laughs> กัดแล้วแต่ครับ ลองใหม่ดิ ไม่โดนครับ ขึ้นปากแล้ว ดอกนี้โดนแน่ครับ ดอกนี้ยังไงก็โดนนะครับ มันอยู่ในป่าครับมันอยู่ในป่ามันอยู่ในป่าครับมันอยู่ในป่า เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับเล่นตกใจกันหมดเลยครับ ทำไมมันเบาจังครับ เบาก็ได้ตัวอยู่ครับ ไซโลครับ <laughs> กบยางอะไรครับ กบยางแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เหมือนเดิม ฟีโลฟอกครับสีขาว ฟีโลฟอกครับ กัดซะแน่นเลย กัดซะแน่นเลยนะ ฟีโลฟอกครับสีขาว ไซส์2 เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับฟิโลฟอกเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับฟิโลฟอกเหมือนเดิมครับ โอ้หลุด โอ้หลุด เอ้ยไซส์สวยงามด้วยครับ ไซส์ใหญ่ด้วย หลุด อยู่ครับ อยู่ครับแล้วแต่ อยู่แล้วครับแล้วแต่ แล้วแต่ครับ แล้วแต่กบยางแล้วแต่นะครับตัวเล็กไว้ใจได้ครับ ไซส์2ไซส์3ไซส์3นะครับตัวนี้ ว้าวไซส์4ไซส์3ไซส์3ได้ครับ กบยางแล้วแต่ครับเต็มคำ ไซส์สวยงามมากครับไซส์3นะครับ สุดยอดครับวันนี้ มาคนเดียวนะครับวันนี้มา test เหยื่อ โชว์ผลงานให้นานาได้ชมนะครับฟีโลฟ็อก สีขาว แล้วแต่2สีนะครับ กบยางแล้วแต่ขนาด4เซนนะครับ จัดไซส์ใหญ่5โลนะครับไซส์4โลแมวน้ำนะครับ แล้วก็ ฟีโลฟ็อกสีฟ้านะครับ ขาดไม่ได้เลยครับทีเด็ด ตัวนี้แมวน้ำซีโนนะครับ สำหรับนานาเพื่อนๆที่อยู่ในเกาหลีนะครับหรือท่านผู้ชมที่อยู่ในเกาหลีนะครับ ถ้าสนใจเหยื่อ ก็สอบถามได้ที่เพจ Three Fishing Thailand แล้วก็ Facebook ต้อม TC อุดรนะครับ ฝากนานะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับไซส์ใหญ่มากนะครับไซส์86 87เซนครับตัวนี้ก็85โอเคครับเราจะปล่อยคืนนะครับ ปล่อยขนาดไซส์ เล็กก่อนนะครับ ไซส์โลครึ่ง ไซส์โลครึ่งนะครับ ล้มล้ม <laughs> ล้มครับล้ม ไซส์ใหญ่ ปล่อยคืนนะเราปล่อยคืนหมดเลยครับ ไม่เอากลับนะครับ ช่อนไม้แทอันนะครับ ปล่อยคืนหมดนะครับ ไม่เอากลับหนัก ฟิโลฟ็อกไม่มีผิดหวังแน่ๆครับ ปล่อยคืนหมดนะครับ คืนหมดไปคืนสู่ธรรมชาติ ไซส์5เนี่ยปลาส่วนมากปลาไซส์ขนาดใหญ่จะกัดเบานะครับ กัดเบากัดไม่แรงนะครับแต่ถ้าไซส์เล็กเนี่ย กัดแรงนะครับ ไซส์2โลเนี่ยไซส์2โลกัดแรง ไซส์3ไม่เท่าไหร่ไซส์4ไซส์5เนี่ย ยิ่งเบาครับเพราะว่ามันไม่มีแรง ที่จะกัด เหยื่อนะครับ ปล่อยคืนปล่อยคืน โอเคครับ เดินทางกลับก่อน ค่ำแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สุดยอด